สวัสดีค่ะ อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะสำหรับวันนี้มีคิวว่างนะคะสำหรับพี่ที่สนใจ สามารถสำรองจองคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0886303282 นะคะสำหรับวันนี้พามาชมขั้นตอนการเตรียมผิวก่อนพ่นนะคะพี่สำหรับรถสภาพหนักๆแบบนี้เราเคลียร์ดินเคลียร์ น้ำมันคราบน้ำมันที่อมดินไว้ออกให้ก่อนนะคะพี่สำหรับขั้นตอนนี้เราไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ เราเคลียร์ให้เท่าที่เราเคลียร์ได้นะคะ อันนี้คือเราลงน้ำยาทิ้งไว้แล้วนะคะ พวกน้ำมันที่มันอมดินจนแข็งนะคะพี่มันก็จะนิ่มลงตัวลงนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการเคลียร์ออกให้ก่อนนะคะ แล้วก็ลงน้ำยาอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ลงน้ำยาเสร็จนะคะ เราก็จะ หมักทิ้งไว้นะคะ คันนี้หมักเพิ่มอีก 30 นาทีนะคะ แล้วก็ทำการล้างออกนะคะ ล้างออกเสร็จแล้วเราก็จะคุมอะไหล่แต่งนะคะพี่คุมอะไหล่แต่งคุมตัวรถพ่นสีกันสนิมนะคะ แล้วก็ทำการพ่นสีกันสนิมให้นะคะพี่พ่นเสร็จแล้วใส่ล้อส่งมอบรถพร้อมใบรับประกันนะคะ เรารับประกันให้ทุกกรณีเลยนะคะ ไม่ว่าสีจะหลุดเองลูกค้าไปลุยไปขูดมาไปออกไปเชื่อมไปดามไปทำอะไรมาก็ตามนะคะ รับประกันให้ 2 ปีเต็มนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจสามารถสำรองจองคิวได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กันเลยนะคะ 0886303282 ขอบคุณค่ะ
บรรทุกซิ่งวิ่งรถส่งของ ใครใครเขาชอบมองว่าไม่ดีหาว่าเราขับจีขับจี เป็นกวนสิ่งตีนผีขับไม่ปลอดภัย บนเส้นทางแห่งเสรี ไม่เคยมีความดีอะไร ขับรถซิ่งมันก็กลัวตาย ก่อนจะว่าผมซิ่ง